คุณกำลังคิดถึงแฟนเก่าของคุณอยู่ใช่ไหมคะ รู้ไหมทำไมคุณถึงอยู่ๆก็คิดถึงแฟนเก่าขึ้นมา นั่นเป็นเพราะว่าแฟนเก่าเขากำลังคิดถึงคุณอยู่ยังไงล่ะ <laughs> ดูจากพลังงานตรงนี้เนาะต้องบอกเลยว่าสาเหตุหรือเหตุผลที่ทำให้คุณนึกถึงแฟนเก่า คิดถึงแฟนเก่า หรืออาจจะฝันถึงแฟนเก่า เป็นเพราะว่าเขาก็กำลังคิดถึงคุณอยู่เหมือนกันนะคะคุณกับเขาอาจจะได้ฟังเพลงเพลงใดเพลงหนึ่งที่เคยฟังร่วมกัน เคยให้กัน หรือเคยผ่าน หรืออาจจะเห็นหรือผ่านสถานที่เก่าๆที่เคยเจอด้วยกัน เคยไปด้วยกันนะเคยผ่านด้วยกัน แล้วมันทำให้เขาคิดถึงคุณอย่างหนักขึ้นมา มันก็เลยทำให้คุณนะอยู่ๆก็นึกถึงเขาคิดถึงเขาอย่างหนักขึ้นมาเช่นเดียวกันนั่นเอง นี่คือเขาเรียกว่าเป็นพลังงานที่ส่งถึงกัน ทำให้คุณรับรู้นะคะ ว่าเขาก็คิดถึงคุณอยู่เหมือนกัน เหมือนที่คุณอาจจะอยู่ๆก็คิดถึงเขานะเป็นไปได้เหลือเกินว่า ถ้าหากคุณเนาะคิดถึงเขาขึ้นมาอยู่ๆก็คิดถึงเขาขึ้นมาต้องบอกว่ามันไม่ใช่พลังงานของคุณฝ่ายเดียวที่คิดถึงเขาแต่เป็นพลังงานของแฟนเก่าที่เขาก็คิดถึงคุณอยู่เหมือนกันค่ะ